วันนี้อยู่กับเก๋นะคะ กับเจ้า Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ EL นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้น้องเก๋ขายให้พี่ๆนะคะ เพียงนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถรับประกันบอดี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ คุ้มว้าวมากๆนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงเกือบล้านนะคะ ที่สำคัญรถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ พี่สามารถโทรหาเก๋ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม หนึ่ง นะคะ ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูกันนะคะ ว่าออปชันนะคะ Honda Accord คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันที่โฉมหน้าเจ้า Accord Generation ที่ เก้า นี้นะคะ ดูไฟนะคะ จะเป็นแบบ Daytime Running Light นะคะ ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ยางเป็นยางมิชลินนะคะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ มาด้านข้างดูนะคะ สีดำเงางามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็คือจะเป็นโฉมนะคะ Generation ที่ เก้า นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ ให้เซ็นเซอร์มา สองตำแหน่งนะคะ นี่เลย แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ สภาพด้านในนะคะของผู้โดยสารนะคะนี่ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ มีแอร์หลังนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ มีพรมกันฝุ่นมาให้แล้วนะคะ มีม่านนะคะ ดูหลังคานะคะ ไม่มีรอยเจิมรอยยันนะคะ รถอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะอ่ากุญแจจะเป็นแบบ keyless นะคะ ปุ่ม push start นะคะ ดูนะคะ ไฟฟ้าคู่หน้านะคะอ่าดูด้านในนะคะ มีหน้าจอนะคะมาให้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี แอล นะคะอยู่ในสภาพที่ใหม่สะอาดมากๆนะคะ รถใช้งานมาแล้ว หก ปีนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนโลถือว่าน้อยมากๆนะคะ มีกล้องนะคะ อับสายตานะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาหาเก๋ได้เลยที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ